ครับก็หลังจากที่ ขุดหลุมเรียบร้อยแล้วก็ก่ออิฐก่อท่อเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ทำการผ่า ก้นของ ของขนมปังนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ วางลงไปในนี้เพื่อ ตัวนี้ใช้ในการควบคุมอากาศระบายอากาศไอในการที่จะควบคุมอากาศว่า ต้องการให้ไฟมันแรงหรือไฟมันเบานะครับ จากนั้นก็ ไปวาง เหยื่อไฟนะครับ ตามภาพที่เห็นนี้นะครับ แล้วก็ ไม้ที่จะเผาเราก็ มีวางขั้นสักนิดหนึ่งเพื่อ ไม่ให้ ไม้ฟืนเนี่ยมันติดกับพื้น เพราะว่าถ้าติดกับพื้นเนี่ย ไฟมันจะไม่ไหม้หมดนะครับ มันก็จะเหลือถ่านดิบอยู่ แต่ลักษณะอย่างเนี้ย มันก็จะไม่เกิดถ่านดิบนะครับ ก็จะวาง ครับลักษณะที่มองเห็นในภาพนี้นะครับ เป็นตัวดังภาพนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะทำให้เสร็จแล้วก็จะมาชมกันในตอนเสร็จอีกทีนะครับ